เพียงแค่พบเธอ ก็อยากจะรู้จัก
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีหูฟังจาก Sennheiser ครับผม อย่างที่รู้ดี Sennheiser นี่เป็นหูฟังที่จะเป็นพวก High End หน่อยนะฮะจะเป็น Audiophile อะไรอะไรพวกนี้แต่แต่อย่างที่บอกไว้ฮะเคยบอกไว้ว่า Sennheiser ตัวนี้มาจับตลาดเกมแล้ว แล้วรุ่นที่เป็นเกมเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย พี ซี นะครับผมง่ายๆเลย อย่างตัวนี้ฮะ พี ซี สามร้อยนะครับผมเดี๋ยวดูแพ็กเกจคร่าวๆนะครับผมเป็น In-ear นะฮะเป็น In-ear บางคนเนี่ยหลงไหล in-ear แบบหัวปักหัวปั๊มนะครับผมพี่แว่นก็เคยอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้น หูฟังอันไหนกูก็ไม่สนฟังแต่ in-ear เพราะว่ามันได้มันได้อารมณ์แบบพอใส่ไปแล้วปุ๊บมันอยู่ในโลกส่วนตัวใส่ยัดหูเข้าไปแบบปุ๊บพอดีนี่คือแบบเสียงมันชัดทุกอย่างนะผม นะฮะอย่างเช่นตัวเนี้ยขึ้นต้นด้วย พี ซี สาม พี ซี เนี่ย แสดงว่าใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอนนะครับผม พี ซี สามร้อย ในแพ็กเกจไม่มีอะไรมากครับก็มีจุกมาให้ สามขนาดก็คือเล็กกลางใหญ่นะครับผม นี่ หมดละแพ็กเกจ โอเค เนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูที่แว่นบอกว่าทำไมต้องเน้นกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับผม ดูสายแจ็คที่เขาให้มาคือแยกไมค์กับหูฟังเลยนะครับผมไม่ได้มีอะแดปเตอร์เอามาใช้กับพวก mobile phone สมาร์ทโฟน iPod iPad แท็บลงแท็บเล็ตอะไรไม่มีมาให้ครับผม นี่ฮะ มีโลโก้ติดไว้ว่า พี ซี สามร้อย นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขียนว่า เกม สายก็ ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะอ่าไม่ขยำขยำแล้วไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ นี่นะฮะ นี่ พี่แว่นขยำให้ดูนะฮะปล่อยมาก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะมี inline controller inline remote นะครับผม volume นะฮะ นี่มีแค่ volume นะฮะ min กับ max min กับ max พี่แว่นหาตัวมิวหูฟังไม่เจอไม่มีนะฮะดูแล้วไม่มี หูฟังน่าจะเอ้ยมิวมิวไมค์ไมค์นี่น่าจะเสียบปุ๊บแล้วก็ติดเลยเนาะเพราะว่าเพราะว่า ก็ดูแล้วไม่มีนะเช็คแล้วไม่มี แล้วไมโครโฟน ไมโครโฟนนี่เอ้ยอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงตัวรับไมโครโฟนนี่ก็ไม่มีปุ่มปุ่มเปิดปิดไมค์นะครับผมมีแค่แบบเป็นรูรับสัญญาณเสียงของเราเข้าไป ส่วน หูฟังนี่ฮะซ้ายกับขวา เดี๋ยวแว่น เอามาให้ชัดๆนี่ฮะ อาจจะเล็กหน่อยเนาะมันอันเล็กเนาะ ก็จะเป็นทรงบ้านๆนะ ทรงไม่ได้ ใส่คล้องหูคล้องนั่นคล้องนี่มากสักเท่าไหร่ฮะ ตรงข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ Sennheiser ตัว S นะครับผม นี่ก็จะเป็นด้านหน้า เดี๋ยวแว่นถอดยางออกให้เนี่ย มีแค่นี้เอง มีแค่นี้จริงๆ พี่แว่นอ่าลองฟังเสียงดูแล้วโดยที่คีรอสแอบเปิดใช้งานมานานละ นั่นคือเอาไป burn เรียบร้อยแล้วผม character ของเจ้าตัว in-ear ส่วนมากจะเป็นกลางเบสหมดนะครับผม แต่เจ้าตัวนี้พี่แว่นลองฟังดูแล้วหลังจากการ burn ดูแล้วเบสมันค่อนข้างที่จะ deep แล้วก็ deep ก็คือลึกแล้วก็แยกเม็ดชัดเจนเลยนะครับผม ส่วนเสียงแหลมก็ไม่ได้หดหายไปมากเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในจุดที่แบบฟังเพลงเพราะนะครับผม เพราะว่าเขามาเน้นอ่าเน้นจะเติม S ทำไมเนี่ย เน้นในการอ่าฟังเพลงเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับผมสำหรับเจ้าตัว พี ซี สามร้อย ตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรมันน้อยเหลือเกิน <laughs> มัน in-ear
สาย
อ่ะ
พี่บาส
เวลาใส่
สายมันต้องคอคอ
อ่ะอ่ะอ่ะของยังไงอ่ะอ่ะมาจัดให้พี่หน่อย คือปกติก็ใส่ลูกทุ่งอย่างนี้
สาย เห็นป่ะฝั่งนี้มันจะขวามันจะยาวกว่ามันจะต้องคล้องอย่างนี้พี่
เออใช่ใช่ปกติพี่แว่นจะใส่อย่างนี้ตลอด
อ่า
อ่ะอยากใส่อย่างนี้ก็ได้เพื่อความสบายใจของของคนที่เขาออกแบบมานะครับผม
มันจะออกแบบ
นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคไม่รอรีไปฟังเสียงไมค์กัน ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามครับผม นี่คือเสียงไมโครโฟนที่ได้จากเจ้าตัว Sennheiser พี ซี สามร้อย นะครับผม พี่แว่นเสียบตรงเข้ากับ Sound on Board ที่เป็นของ Realtek นะครับผม แล้วก็ปรับ ปรับ boost ไมค์ที่ สิบ เดซิเบลนะครับผม ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่เป็นเป็น inline microphone นะครับผม เป็นไมค์ติดมากับสายนะฮะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว พี ซี สามร้อย จาก Sennheiser นะครับผม In-ear ตอนนี้เข้ามามีบทบาทในการแข่งขัน e-sport มากขึ้นนะฮะ ถ้าใครสังเกต อย่าง ของต่างประเทศเงี้ยของ ไอ อี เอ็ม หรือว่า อี เอส ไอ อี เอส แอล ใช่ป่ะ เป็นเจ้าเดียวกันใช่ป่ะ e-sport League นะฮะ แล้วก็ ไอ อี เอ็ม ที่ อี เอส แอล จัดให้เนี่ย เวลาไปแข่งที่เวทีออฟไลน์เขาเนี่ยเขาจะมี In-ear ให้ ซึ่งพี่แว่น ไม่รู้หรอกว่ายี่ห้ออะไร เพราะว่าไม่ได้ดูใกล้ๆ ให้ใส่ In-ear ปุ๊บ แล้วก็ใส่ ใส่ไอ ear cup ที่มันกันเสียงของ สาม เอ็ม ทับอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็ส่วนทีมไหนที่มีสปอนเซอร์เขาก็เอาหูฟังห้อยคอไป เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าเวทีแข่งเนี่ยมันจะมีคนพากย์คน shoutcaster เขาต้อง shout แบบสดๆ ต้องพากย์แบบสดๆ แล้วก็ไม่ให้เสียงเข้านะผมก็เลยต้องทำแบบนี้ เพราะ in-ear นอกจากแบบกันเสียงภายนอกได้แล้ว แล้วก็ใส่ ear earmuff ครอบอีกทีนึงนะฮะ ก็คือเสียงแทบไม่ได้ยินเลยข้างๆเนี่ยได้ยินแต่ในหูฟัง แล้วก็เสียงไมค์เวลาพูด TeamSpeak พูด Skype กับเพื่อนแค่นั้นเองนะครับผม เจ้าตัว พี สามร้อย เนี่ยก็ น่าจะเหมาะกับคนที่ ชอบอ่าชอบอ่าแข่งเกมบ่อยๆ และไม่ไม่ชอบเสียงรบกวนรอบข้างนะผมน่าจะเหมาะนะผมน่าจะเหมาะ นะฮะใครที่สนใจเจ้าตัว พี ซี สามร้อย ฮะตอนนี้ Generation S เขา อ่านำเข้าแล้วก็เอามาขายนะครับผมตอนนี้น่าจะเป็นแต่เพียงผู้เดียวด้วยนะฮะแต่ก็กระจายสินค้าไปตามร้าน gamingชั้นนำโดยทั่วไปนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถจับจองได้นะผมเจ้าตัว พี ซี สามร้อย จาก Sennheiser วันนี้แว่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ได้ไหม ลองมองและยิ้มดูก่อนรอเธอ จะหันมาก่อนแล้วใครล่ะ